กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับ สองเดือนที่ผมรอคอยมา ก็มาถึงนะครับ เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรนะ ทุกคนเห็นไหมนี่มันตัวอะไรนะ หลายคนก็คงจะได้แล้วเนาะ แต่ผมรู้ได้ไง มา summon เลยดีกว่า ปิ้ง โอ้โห ไหนฉาก อือหือ ไม่เคยเห็นเลยฉากนี้ เป็นตัวแรก เออ เอาเรื่องอยู่นะ ทำไมมันแบบเป็นท่าแบบนี้ ฮันเนาะ
私はずっとここにいるよ。
ก็ได้อยู่นะครับ
大丈夫。
ในที่สุดก็ได้มาแล้ว
私がついてるよ。
อืม กว่าจะได้ตัวน้องมาก็ยากอยู่นะ แต่ตอนนี้ผมไม่มี ไม่มีของทำเลยอะ ไหนดูสิ มีไหม โอ้โห ขาดเท่าไหร่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด โอ้โห ขาดนิดเดียวเองอะ ต้องเติม ต้องเติม มับเข้าไป อ่าสิบเก้าแล้ว
叶うなら永遠に子供たちを。
มาฮะ พอไหม เอ้ย พอว่ะทุกคน จัดไป
叶うなら
ต้องลองทำด
永遠に子供たちを。
ู โอเค หกดาวเรียบร้อยนะครับ จัดไปมาดำ มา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  กระเรียน ถ้าผมใช้ไปก็จะเหลือแปดลูกใช่ไหม อ่า ใช้ดีไหมเนี่ย ขอดูก่อน ผมจะปั้นมาเล่นเลยดีไหม ผมยังเหลือตัวอะไรที่ยังไม่ปั้นอยู่ อื
私はあまりにも長く
ม ก็ อืม ก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
かつて抱いた夢。
ปั้นไปเลยก็ได้
小説が解けてしまうその時まで
ไหนๆก็ขึ้นหกดาวแล้วนะครับ
そばにいるから。
ปิ้ง
叶うなら永遠に子供たちを。
โอ้โห อ้าว skill มันมันมีแค่นี้เหรอ อ่า อ๋อ ใช้แค่นี้ อุ้ยคุ้มมากเลยทุกคน ใช้ไปแปดลูกหรือสิบสองพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองของกันซะหน่อยนะครับว่าพี่แกโหดขนาดไหน โหดมากไหมนะครับ อันโดนอามิตามะนี้แล้วกันนะครับ ง่ายดี โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ของ อ่า อันนี้แล้วกันนะครับ พูดเงาน่าจะ น่าจะสนุก เออ อุ้ยคีย์ต้องสิบสองนะ คีย์ต้องสิบสองนะ ผมสามารถเปลี่ยนได้นะเนี่ย ลองหาสิ เผื่อจะได้อะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิม มีไหมคีย์สิบเอ็ด อ่า ฮาริคีย์สิบเอ็ด ไม่น่าจะมีนะ ดูท่าแล้ว มีแต่คีย์แปดอะ คีย์เก้า ไม่น่าจะมีนะครับ โอเค ช่างมันเอานี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าว่าพี่แกเป็นยังไงบ้าง
巫女たちの歌声が聞こえるか。
นะครับ กับทีมแบบสุด basic ของเรา
もう思い出せない。
อ่า ทีมนี้แล้วกันนะครับ เห็นเขาว่า เล่นกระเรียนกันเนี่ยโคตรโหดเลย ทดสอบหน่อยละกันนะ เก่งจริงหรือเปล่านะครับ
私たちに力を貸して。
เอาเป็น ไม่ใช้ชูแล้วกัน ใช้เป็นพ่องูแทน พ่องูอยู่ไหน พ่องู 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 พ่องูผมหายไปไหน อ่านี่นะครับ ใช้พ่องูกับ กระเรียน กระเรียนผมอยู่ไหน เอิ่ม เอิ่ม กระเรียน นี่ผมต้องหากระเรียนตัวเองไม่เจอแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่ พอดีว่าผมลืมนะครับ ผมลืม
大丈夫。
เล่นกับน้องชิรานุยที่เขาเล่นกัน
私がついてるよ。
ที่เขาค่อนข้างจะล่ำลือกันนะครับว่าเก่ง จะได้หรือเปล่า
使命を証明される価値もあるの。
ไหนชิรานุย นุยนุยนุย โอ้ มันนั่งมึนกับการหาตัวละครตัวเองเลยเนี่ย อ่ะ ตัวนี้แล้วกันนะครับ ใช้อันดน
私の歌を聴くのは
มาดูกันว่าจะรอดไหม
初めて。みんな
โอ้โห ดีนะที่พ่องูเราไอ้นี่ก่อน
一緒にお月見しましょう。
好きにしようよ。
ก็เรียน มับเข้าไปหนึ่งที skill นี้จะแรงสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อยากฉกตัวไหน อ่า ฉกตัวนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ โอ้โห damage ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เออ
人魚の歌声は海路のし。
ก็ได้อยู่นะ ที่เล่นเปิดโล่เลยวะ
みんなは守る。
อือหือ
月の光よ、
พองูตบไปหนึ่งทีมับ
我らを照らしたまえ。
โอ้โห ฉกไปหมื่น เออ ผมยังชอบเลย
明治、はやて。
ลองฉกพี่เลนดู หนึ่งที อือหือ ตีธรรมดาเนี่ย แล้วก็ฉกอีก มันก็สนุกดีนะ เอาจริง เอ้ย ทำไม สีไฟเหรอ จริงจังวะเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีไฟแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ เพิ่งรู้ ไม่นะพ่องู
子供たちが私を待ってるんだ。
โอ้โห จบแล้วทุกคน อ่า เอ้ย ค่อนข้างดีนะ ชิรานุยเปลี่ยนเป็นสีไฟ ผมไม่ได้ใช้ชิรานุยตั้งแต่อัพ อัพ อัพมาใหม่ก็ไม่เคยใช้เลยนะ มาลองทีมนี้ดูนะครับ รอบนี้จะลองตีแบบธรรมดาดูนะครับ
みんな
โอ้โห ดูเทิร์นพ่องูผมดิ
月見しましょう。
มาอย่างไวเลย มับเข้าไป ต่อยไปหนึ่งที นับ สอง อื้อหือ โอ้โห สุดยอดเลย ไม่ต้องเสียไฟ <laughs> ก็ว่าทำไมเขาถึงใช้กันสนุกจังเลย อย่างนี้นี่เอง อ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกัน อุ้ยมันว่ะทุกคน ใช้ได้นะ ใช้ได้
私たちに力を貸して。
เป็นตัวที่ไม่ค่อยเปลืองไฟมากด้วย แล้วก็สนุกดี
月の光よ、我らを照らしたまえ。
มาครับกระเรียนเจอกับกระเรียน น่าสนใจนะครับผม ตีตัวนกกันมับเข้าไปสองมือหนึ่งอือหือ
これが本物の戦い
เอาว่ะ เฮ้ย
守るさね。
เดี๋ยว เกินไปมันเกินไปจริงๆทุกคน ไหนลองทีมนี้ดูบ้าง
来なさい。
มันจะเก่งเกินไปแล้วนะ
月の光よ、我らを照らしたまえ。しましょう。
คิโดเหรอ อ่ะ ผมจะเอาคิโดแล้วกันนะครับ
戦いってものを教えてやるよ。
อ่าคิโดไม่ได้อ่ะนี่แล้วกันนะครับ
油断するんじゃないよ。心に刻みな。
อือหือไปหนึ่งตัวหนึ่งตัว
人魚の歌声や海
ถ้าเล่นโยนเทิร์นได้นี่ผมว่ายาว คิโดแปลงร่างยังยังไม่แปลงร่างอีกเหรอ
君のそばに。
月の光よ、我らを照らしたまえ。
อือหือ damage สุดจัดเลย
レイジ。
อ่า ต่อไปที่นี่แล้วกัน อืม มาโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งท
見ておきな。これが本物の戦いかね。
ี อุ้ยเล่นง่ายทุกคนผมว่าเล่นเล่นสนุกมากเลย
意味では時すらその意味を失う。
เออเล่นเล่นง่ายมากเลยอะ เมื่อกี้เป็นพูดเงาใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าผมจะไม่ใช้พูดเงา ทดสอบดูนะ
氷雪が溶けてしまうその時まで
เอาเป็นอ่า
そばにいるから。
กระเรียน
叶うなら
กดหัวใจก่อนเออจะได้มาอยู่ข้างบน
永遠に子供たちを。
เปลี่ยนเป็นน้องอันดนแล้วกัน มีประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เขาค่อนข้างจะดีนะ จริงๆผมอยากให้มีประมาณนี้เป็นเป็นของน้องไปเลยนะ อืมเผื่อจะได้แบบเจออะไรที่มันสนุกสนานหน่อย ขอหาแป๊บนึงนะครับ อันนี้เราสามารถลดคีย์มาได้อีกสี่ใช่ไหม จากสิบสี่เหลือสิบอะไรเงี้ย ไหนดูซิ จากสิบสี่เหลือสิบขีสามโอ้โห เปลี่ยนไม่ได้เลยอะ คีอันนี้คีสิบได้ไหม น่าจะมีอยู่นะ
叶うなら
คีสิบนี่ไงได้แอคแท็กด้วย
永遠に子供たちを。
อันนี้ได้ speed ด้วย อ่า ครีสิบได้แอคแท็ก เอ่อ ไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมเนี่ย นี่คีสิบเอ็ดได้แอคแท็กบวก speed จริงๆแล้วผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ดีนะ คีสิบแอคแท็กเพิ่มขึ้น มับ โอเค อ่ะกำลังดี ไปลุยกัน เก็บกระดาน
私たちに力を貸して。
ผมว่าผมไม่ต้องใช้น้องไอ้นี่ก็ได้นะ อืม รู้สึกว่าใช้แล้วมันเปลืองนะครับ ลองเปลี่ยนดูหน่อย เปลี่ยนเป็นน้องอันนี้ละกันนะครับ ทีมยืนเลยสบายๆนะครับ
ここを彼岸花の花見にしましょう。
นี่หรือว่าผมจะเล่นแบบ สองแจมสองแจมเงี้ย ก็น่าสนใจนะ ดึงไปแจม ดึงไปแจม คุจิระ เออ คุจิระก็น่าสนใจ อ่า ชูเทนคุจิร่าเงี้ย อ่ะเอานี้ไปก่อน ตีแจมมันน่าจะมัน
私のお話、急がないでちょうだい。
มับเข้าไป หนึ่งทีตีไปก่อนเต็มๆก่อนแล้วกันมับเข้าไปหนึ่งทีมับ
残念だ。
โอ้โหสุดยอดเลย damage สุดจัดมาก อืมโอ้โหตีแจม
お面が汚れた。
โคตรมันทุกคน โอ้โหตีแจม เฮ้ย บ้าบอ มันจะเก่งเกินไปแล้วเนี่ยผมนี่อยาก มันเก่งขนาดนี้เหรอ ไม่น่าเชื่อทุกคน
あなたが見る世界、現実かしら。
照らしたまえ。
มาครับ ระเบิดแล้วติดหนึ่งที มับเข้าไปอือหือโอ้โหโคตรแรงทุกคน แถมตีแจมทุกครั้งที่เพื่อนที่เพื่อนไปตีด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่า ตีแจมของมันมาก โอ้โหแม่นกมัน ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะเลยอะ ชอบนะ เออตอนนี้ถึงแม้จะยัง ยังไม่มีอาคิล่าก็สามารถเล่นตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะ
急がないでちょうだい。
เฮ้ย สุดยอดเลย มับเข้าไปหนึ่งทีเฮ้ยฮึบเฮ้ยเก็บหมดแบบได้ สุดยอดเลยครับ เอ้ยอย่างชอบอ่ะ ชอบชอบชอบ
彼岸花の幻影にふけるがいい。
照らしたまえ。
อ่า มับเข้าไปทีหนึ่ง มับเข้าไปโอ้โห เอ้ย สุดยอดทุกคนแรง แรงจริงๆถ้าใส่ตัวหนึ่งแบบเป็นเป็นไอเนี่ยมิตามะไอนี่นะเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า นกฟ้าเงี้ยจะเพิ่ม damage เข้าไปดิ
あなたが見る世界、
เออใส่นกฟ้าเงี้ย
現実かしら。
私と一緒にお月見しましょう。
สามารถเพิ่ม damage ได้นะครับ มับเข้าไปหนึ่งที เอาไปตัวหนึ่งก่อนละกัน หายหมดตี้ โคตรแรงนะครับ แบบไม่ต้องใช้ไฟเลยเป็นทีมที่ไม่ต้องใช้ไฟเยอะ แต่ว่าต้องอาจจะต้องรีบรอนิดนึงนะ
人間、臆病な生き物ね。
我らを照らしたまえ。
มาครับ จิ้มไปที่น้อง แล้วก็จ้วงมับเข้าไปเอ้าชูเทนรอดตาย <laughs> ตายอยู่ดี เอ้ยผมชอบผมชอบผมชอบอ่ะทุกคน อย่างมันเลย
私たちに力を貸して。
あ私のお話
私と一緒にお月見しましょう。
急がないでちょうだい。
เล่นง่ายดีนะครับ ถูกใจสิ่งนี้จริงๆ อือหือหมื่นกว่า หกหมื่นห้า เดี๋ยว มันเอา damage มาจากไหนนี่หกหมื่นห้า หรือว่าตัวนั้นมัน มันเลเวลน้อยปะ ไม่หกหมื่นห้า
あなたが見る世界
มันน่าจะ fix เลยนะว่าใช้ skill อะไรยังไงเงี้ย
芸術かしら。
แจ่มเลย
まだまだだ。
เอาตัวไหนดี น้องน้องละกันสองหมื่นเก้าโอ้โห
油断するんじゃないよ。これが本物の戦いさね。
โคตรแรง ดูดิ combo มันตลอดอย่างนี้ตลอดนะ คือมันเหมือนกันตลอดเลยนะ โอเคทุกคน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ ที่ลองปั้นตัวละครมาใหม่ดู สุดจัดไหม เออ โหดปะ ผมว่ามันใช้ได้เลยนะ
氷雪が溶けてしまうその時まで
เดี๋ยวแม่นกนะครับ มี skin ไหม ไม่มี skin ใช่ไหม
そばにいるから。
เดี๋ยวรอดู skin นะครับ stat ก็ประมาณนี้ นะฮะ ไม่ได้ถือว่าแรงแรงมาก แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรื่อง skill อะไรยังไง เดี๋ยวค่อยมาอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้แค่มา มาเปิดให้ดูขิงๆขำๆนะฮะ ใครที่เล่นอยู่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ แชร์กันด้วยว่า อะไร มีอะไรที่น่าเล่นกว่านี้ไหม อย่างเช่นแบบ มีมิตามานี้น่าเล่นกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาแนะนำกันได้ นะครับ หรือว่าทีมนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าผมรู้สึกจะถูกใจพี่แกแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ